เจริญพาณิชย์จังหวัดอำนาจเจริญ องค์การบริหารส่วนจังหวัดอำนาจเจริญ และสภาเกษตรกรจังหวัดอำนาจเจริญ จะร่วมมือกันแก้ไขปัญหา และพัฒนาความเข้มแข็งเกษตรกรด้านต่างๆ ได้แก่การแก้ไขปัญหาหนี้สิน พัฒนาการผลิตแปรรูปการตลาด ส่งเสริมการรวมกลุ่ม และการใช้เทคโนโลยีที่เหมาะสม รวมถึงการจัดทำแผนงบประมาณพัฒนาภาคเกษตรกรรมประจำปี เพื่อร่วมกันขับเคลื่อนเมืองธรรมเกษตร เขตพัฒนาเศรษฐกิจพอเพียงเส้นทางการค้าสู่สากลได้อย่างยั่งยืน ลงนามณวันที่ 17 มิถุนายน พุทธศักราช 2559 นะครับ ขอเรียนเชิญทุกท่านลงนาม และก็ขอเรียนเชิญท่านนายอำเภอนะครับ เป็นผู้ลงนามเป็นสักขีพยานในการ บันทึกความร่วมมือครั้งสำคัญครั้งนี้ครับ นะครับ ทุกท่านขอเสียงปรบมือให้กับกำลังใจในการทำงานร่วมกันครั้งนี้ด้วยครับ ขอบพระคุณครับ นี่คือการรวมพลังกันอย่าง นะครับ อย่างเป็นทางการนะครับ น่าจะขับเคลื่อนครับ ไปสู่เมืองธรรมเกษตร อย่างที่ท่านประธานพิธีได้พูดถึงว่าเราจะทำอย่างไรร่วมกันนะครับ ถ้าลงมือทำแล้วก็จะเกิดมรรคเกิดผลเกิดผลสำเร็จครับนะครับ ที่สำคัญก็คือว่าการทำงานครั้งนี้จะต้องเกิดจากความร่วมมือของพี่น้องเครือข่ายสภาเกษตรในทุกหมู่บ้านนะครับ ซึ่งท่านเป็นผู้แทนของพี่น้องเกษตรกรนะครับ บทบาทครั้งนี้เป็นบทบาทครั้งสำคัญ ท่านอาจจะเป็นเกษตรกรเอง แต่ว่าท่านก็ต้องเป็นผู้นำความคิดนำการสื่อสารไปบอกให้พี่น้องทำด้วยนะครับ ครับ เพราะว่าถ้าท่านผู้ว่าราชการจังหวัดไปรับปากกับคนที่มาซื้อ แต่พวกเราทำไม่ได้ หรือทำได้แต่ไม่มีมาตรฐานไม่มีคุณธรรม อย่างนี้ครับ ก็ดำเนินต่อไปไม่ได้อย่างยั่งยืนครับ ขอ ลงนามเรียบร้อยแล้วขอเชิญ